มาทุกคนมา วันนี้พี่ทัพแนะธรรมจะมาว่ากันด้วยเรื่องเลขศาสตร์ เลขนี้มีดีหรือร้าย ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เลขนี้คือเลข 01 เลข 01 นะจ๊ะ เชื่อมั่นในตนเอง โดนคนหมั่นไส้บ่อยไอ้ยะ มีศัตรูควรทำธุรกิจของตนเอง เพราะไม่ชอบอยู่ใต้บังคับใคร เหนื่อยเพราะบริวาร พึ่งพาใครไม่ค่อยได้ ทำสิ่งใดมักต้องลงมือทำเองจึงจะสำเร็จ ยิงทรนงในศักดิ์ศรีฆ่าได้ย้ำไม่ได้นะ ถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> ปรารถนาความเป็นเลิศ สมบูรณ์แบบ ไม่ค่อยพอใจความเป็นอยู่ในปัจจุบัน อยากให้ดีกว่าเดิม ทำงานคนเดียวเหมาะดี ทำกับคนหลายคนจะทะเลาะ ควรเก็บเนื้อเก็บตัว เก่ง แต่อย่าแสดงออกความเก่ง เพราะมีคนอิจฉา กลั่นแกล้ง หักหน้า เกิดที่หนึ่งมักไปได้ดีอีกที่หนึ่ง ชอบเดินทางต่างแดน สุขภาพเสีย เรื่องดวงตา ผิวหนัง ความดัน เส้นเลือด โรคเลือด หรือโรคระบาด ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ